มาดูร้านขายของครับตรงที่ริมตลิ่ง ตอนนี้ยืนอยู่ที่ชายหาดกะหลิมนะครับ ชายหาดกะหลิม ป่าตองนะครับ ค่ำคืนก็จะมีร้านค้านะครับ ร้านขายของ เป็นอาหารมุสลิมจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทั้ง 99% คลื่นแรงมากครับในยามค่ำคืน เดินต่อไปเรื่อยๆ พี่น้อง ลองส่องไปดู นี่ก็จะเป็นร้านขนมจีนครับ
ได้ยินเสียงเหมือนหลายวันแล้วไม่ได้มา